ไผเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่ มาเบิ่งสองตัวนี้แหน่ มีแต่กินกับนอน เวียกบ่เฮ็ด ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ มาเบิ่งพวกขี้คร้านแหน่ ขี้คร้านโพดโพบ่เฮ็ดหยัง มีแต่นอนกับกิน แม่นบ่ อืม เว้าแล้วก็มีการบิดอีก หนีหน้าไปทางใด เว้าแท้ใด เว้าแท้บ่ได้ตั๋วไผ เบิ่งให้แหน่พวกขี้คร้าน ผู้ใดเข้ามาเห็นแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ ประจานช่วยกันแหน่ มีแต่กินกับนอน ขี้กะเหม็น แท้ ข้อยเว้าแท้ ข้อยบ่ตั๋วไผ นี่นะ มีแฮงโตการ เลือกแนวอยู่แนวกินน่ะ เบิ่งดู เบิ่งหน้าดูหั่นน่ะ เบิ่งหน้าว่าเป็นแนวใด หือ เบิ่งหน้าดูเป็นแนวใด เออ สุไปเสื่องหน้าน่ะ ออกมาโลด อืม มีแต่กินกับนอนน่ะ มาเบิ่ง มาเอาเบิ่งเอา ขี้คร้านโพดโพน่ะ โพดเหลือ เว้าแล้วก็ไปก่อนเฮา ไปซักเครื่อง ซักผ้า เว้าหลายเสียเวลากับเพิ่น